ดูผู้ต้องหาสุดแสบกันบ้างนะคะเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดค่ะอาศัยจังหวะที่รถตำรวจนั้นจอดติดไฟแดงกระโดดหลบหนีไปนะคะระหว่างถูกนำตัวไปส่งฟ้องให้ศาลฝากขัง กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอำนาจเจริญกว่า 30 นายนะคะได้กระจายกำลังกันออกติดตามตัวนายอดิศักดิ์รุ่งเรืองซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดและกระโดดรถหลบหนีระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไปส่งฟ้องให้ศาลฝากขังโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงในการค้นหาค่ะก่อนที่นายบัณฑิตสนุกพันธ์พลเมืองดีแจ้งว่ามีชายวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในร้านกาแฟของตนเองเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการปิดล้อมและจับกุมตัวได้ในที่สุด
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่าได้วางแผนไว้แล้วก่อนหน้านี้ หากได้จังหวะก็จะกระโดดจากรถเพื่อที่จะหลบหนีจนกระทั่งมาถึงที่สี่แยกไฟแดงหอนาฬิกาก่อนจะถึงศาลจังหวัดอำนาจเจริญประมาณ2 กิโลเมตรเขาจึงตัดสินใจอาศัยจังหวะที่รถหยุดติดไฟแดงกระโดดหนีลงมาแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้ในที่สุดครับ
ส่วนที่จังหวัดนคร